กรอ้ำอึ้งเพราะตนรู้ดีว่ายาสบายดีทุกอย่าง แต่กรเองก็แปลกใจว่าทำไมยาถึงนิ่งเฉยแบบนี้ก็เลยว่า กรไม่ค่อยได้เจอยาเหมือนกัน เอาไว้พัดไปถามเจ้าตัวเองดีไหม ไม่เป็นไร งั้นกลับกันเถอะ พัดกล่าวเสียงเศร้า บนรถเก๋งพัดนั่งด้านหลังกับกรโดยมีจักรวุฒิเป็นคนขับและมีภรรยานั่งเคียงข้าง เพื่อไม่ให้บรรยากาศเงียบจักรเลยชวนคุย เป็นไงล่ะ ได้อะไรจากการบวชบ้าง พ่อถามพวกชาย ความสงบครับ พัดตอบไปเช่นนั้นเอง แต่แม่เห็นลูกใจไม่สงบเลยนะ มัวแต่คิดถึงแฟนละสิ บุตรกล่าวอย่างรู้ทัน ไม่เอานะคุณ จักรปรามภรรยา ก็ได้ครับ ผมยอมรับก็ได้ว่าผมคิดถึงวนัญญา พัดกล่าวตามตรง แล้วเพื่อนหนูไปไหนล่ะ ทำไมไม่มารับพัดด้วยกัน จักรเลยถามก่อน ยาเฝ้าสำนักงานอยู่ฮะ ที่สำนักงานมีเจ้าหน้าที่น้อย ต้องคอยผลัดกันทำงาน ก่อนเลยกล่าวอ้าง แล้วทำไมก่อนไม่เฝ้าล่ะ พัดกล่าวอย่างเอาแต่ใจ ไม่เอาน่ะลูก มันเสียมารยาทรู้ไหม บุตรปรามลูก ก่อนเองก็อึ้ง เพราะความจริงแล้วเธอนั้นสงสารพัดที่แฟนพัดไม่ยอมไปรับพัดที่วัด เธอก็เลยอาสามาช่วยเพื่อแสดงน้ำใจ แต่มันกลับตาลปัตรเสียได้ ผมขอโทษ ผมเหี่ยวเสียไปหน่อย พัดรู้สึกผิดที่พูดไปเช่นนั้น ไม่เป็นไรฮะ ผมเข้าใจ กรก็ไม่ได้โกรธอะไรมากมาย พอไปถึงไร่ รถของกรก็เสียกระทันหัน และเพราะไร่อยู่ไกลมาก ต้องรอช่างมาซ่อมวันพรุ่งนี้ ทำให้พัดต้องขับรถไปส่งกรที่สำนักงานในเมือง พัดยอมอาสามาส่ง ก็เพราะว่าเขาตั้งใจจะไปหายาที่สำนักงาน แต่ทว่าสำนักงานกลับปิดไม่มีคนอยู่สักคน หมายความว่ายังไงนะกรไหนว่ายาอยู่ที่สำนักงานไง พัดกล่าวอย่างเอาเรื่อง สงสัยกลับแล้วมั้ง งั้นขอตัวนะ ก่อนรีบลงจากรถ เดี๋ยว ไม่มีรถจะกลับยังไง พัดเป็นห่วง ก็แท็กซี่ไง กรตอบ มาด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวไปส่งที่บ้าน พัดกล่าว ระหว่างพี่พัดขับรถออกจากสำนักงานแล้วมุ่งหน้าไปยังบ้านกรแต่ในระหว่างทางที่ผ่านโรงแรม พัดได้มองเห็นคนที่คุ้นเคย นั่นยานี่ ใช่จริงด้วย เธอกำลังประคองใครหน้าโรงแรมน่ะ พัดมองเห็นว่าเป็นผู้ชาย พัดไม่ได้รอช้า รีบจอดรถแล้ววิ่งไปหายากับผู้ชายที่กำลังเมาไม้คนนั้น ยากำลังจะประคองดวงวัดที่กำลังเมาเข้าโรงแรม พัดและก่อนรีบวิ่งไปดักหน้าไว้ ทำอะไรน่ะยา จะพาวัดไปไหน ก่อนรีบถาม พัดก่อน ยาตกใจ คุณตั้งใจจะทำอะไรนะยา พัดอยากรู้ ยาไม่รู้จักบ้านของวัด ก็เลยมาพักที่โรงแรมก่อนค่ะ ยาแก้ตัว แต่มันไม่เหมาะสมนะยา และยาก็มีแฟนแล้วด้วย กรเตือน ยาขอโทษ ยาไม่ทันคิดน่ะ พัดเลยเข้าไปประคองดนุวัฒน์เอง และพาเขาไปที่รถ ส่วนกรก็เปลี่ยนไปนั่งบนรถของยาแทน พัดที่โมโหจนหูแดงหันมาบอกว่า เอาไว้ผมจะไปส่งเพื่อนเองก็แล้วกันนะ ยาจึงพยักหน้าช้าๆ กรนั่งบนรถเพื่อนตัวเองก็เลยถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ ทำไมวัดถึงเมาแบบนั้น ก็วัดจับได้ว่ารันที่มานอกใจนะสิ ยาฟ้อง อะไรนะ รันเนี่ยนะ นอกใจ กรไม่เชื่อหู ไม่เชื่อก็ลองไปถามดนุวัฒน์สิ ยากล่าว แล้วเธอก็เลยเข้าไปดามอกให้วัดเนี่ยนะ อย่าลืมสิว่าเธอมีแฟนแล้วนะ ฉันไม่ได้รักพัด ยาบอกตามตรง แล้วเธอคบเขาเพราะอะไร กรเริ่มสงสารพัด ฉันอยากหาทางใกล้ชิดกับวัดมากขึ้นกว่านี้ ยากล่าว ถ้าเช่นนั้น เธอก็ควรบอกพัดตรงๆนะ หลอกลวงคนอื่นมันไม่ดี กรแนะนำ ถึงโอกาสเหมาะฉันค่อยบอกพัดก็แล้วกัน กรถอนหายใจกับความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสี่คน โชคดีที่ตัวเธอไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง พอถึงบ้านของตัวเอง กรจึงสอบถามเพื่อนอีกคนนั่นก็คือรันนิมา กรเลยต่อสายถึงเธอ มันเกิดอะไรขึ้นนะรัน วันนี้วัดเขาเมาหนักมากเลยรู้ไหม กรฟ้อง วัดมากล่าวหาว่ารันนอกใจเขาทั้งๆที่รันก็มีแค่เขาคนเดียว รันเล่า อ้าว แล้วทำไมวัดถึงคิดแบบนั้นล่ะ เขาอ้างว่าเขามีรูปคู่ระหว่างรันกับคุณกรวิทย์นะสิ รันเล่าอีก แต่รันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายน่ากลัวคนนั้นใช่ไหม กรถามย้ำ จะไปยุ่งเกี่ยวกับเขาได้ยังไง เขาเคยเป็นสามีเก่าของคุณนงรัก ซึ่งเป็นเจ้านายเก่าของแม่ฉันเชียวนะ รันเองก็ไม่กล้ายุ่งเกี่ยวกับกรวิทย์ งั้นเดี๋ยวกรช่วยสืบเรื่องนี้ให้ก็แล้วกัน กรขันอาสา ขอบใจนะกร ฉันก็พยายามอธิบายให้วัดฟังแล้ว แต่วัดไม่ยอมเชื่อฉันเลย รันเองก็จนปัญญา อย่ากังวลเลยนะรัน ยังไงความจริงก็ต้องปรากฏอย่างแน่นอน ก่อนนั้นอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอก็เลยยืมรถ อาเพื่อขับไปหาวัดตั้งแต่เช้า และเพราะเธอสนิทกับวัดในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง ทำให้เธอสามารถเข้านอกออกในบ้านของวัดได้ปกติ ก่อนแวะไปไหว้แม่ของวัด แล้วเดินขึ้นบันไดไปที่ห้องของวัด พอเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นเขากำลังนอนคลุมโปงอยู่ ก็เลยเดินเข้าไปปลุกทันที เมื่อกรดึงผ้าห่มออก เธอก็ตกใจ เมื่อพบว่าชายที่นอนอยู่ไม่ใช่วัด แต่เป็นพัดที่นอนถอดเสื้อ กรตกใจจึงปรี๊ดเป็นเสียงผู้หญิงทันที วัด นุ่งผ้าเช็ดตัววิ่งออกมา มันเกิดอะไรขึ้นน่ะกร พัดก็รีบลุกขึ้นนั่งงัวเงีย นั่นสิมีอะไรอ่ะ กรเห็นว่าผู้ชายทั้งสองคนไม่สวมเสื้อเธอก็เลยหันหลังให้ ฉันขอโทษก็แล้วกันที่ทะเลาะทะล่าเดินเข้ามาใครจะรู้ว่าพวกนายไม่สวมเสื้อแบบนี้ อ้าวก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่พวกเราก็ถือว่าเป็นพวกเดียวกันอยู่แล้วไงกร พัดกล่าวเพราะเข้าใจว่ากรเป็นทอม อ่ะ ฉันจะไปรอนายข้างล่างนะวัดฉันมีเรื่องจะคุยกับนายกรรีบบอกธุระ ขอฉันแต่งตัวเสร็จก่อนก็แล้วกันนะ วัดกล่าวกรรีบวิ่งลงไปข้างล่างทันทีพัดก็เลยแอบนินทา ทำไมกรทำตัวเหมือนผู้หญิงเลยล่ะ อ้าวก็กรเขาเป็นผู้หญิงนะสิแต่แค่มีบุคลิกเหมือนทอมเฉยๆวัดอธิบาย น่าเสียดายจริงๆถ้าแต่งตัวเป็นผู้หญิงหน่อยต้องสวยมากแน่ พัดเสียดาย นายไปอาบน้ำเถอะฉันจะไปคุยกับกร วัดเดินลงไปข้างล่าง นายมีอะไรก็ว่ามาสิกร วัดรีบถาม ทำไมนายคิดว่ารันนอกใจล่ะ รันรักนายมากเลยนะวัดกรสงสัย นั้นนายก็ดูรูปนี่สิ วัดเปิดมือถือให้กรดูกรจึงเห็นรูปคู่ระหว่างรันกับเธอขมวดคิ้วเพราะนึกไม่ถึงว่ารันจะคบชายแก่คราวพ่อแต่ในเมื่อรันเองก็ได้ยืนยันแล้วว่าไม่ได้คบเธอจึงเชื่อใจรันดังนั้นกรเลยไม่พูดอะไรสักคำ เป็นไงล่ะถึงกับอึ้งเลยงั้นเหรอกร วัดยังคงโมโห นายช่วยส่งรูปนี้ให้ฉันทางไลน์ได้ไหม กรขอรูป ได้สิแต่มันคงไม่ช่วยอะไรหรอกนะ วัดกดส่งรูปทางไลน์ ใครให้รูปนี้แก่นายน่ะกรอยากรู้ ก็ยาไงเป็นไงเห็นไหมล่ะว่าเพื่อนสนิทของรันเป็นคนส่งรูปให้ฉันเอง ยานั้นไม่ต้องการให้ฉันถูกสวมเขา เอาล่ะฉันเข้าใจแล้วฉันกลับก่อนนะวัด ก่อนรีบกลับบ้าน ทานข้าวด้วยกันก่อนสิกร วัดชวน ไม่ละฉันต้องรีบกลับไปทำงานแล้ว กรกำลังจะเดินกลับไปขึ้นรถแต่เธอมัวแต่คิดเลยเผลอชนเข้ากับพัดจนเกือบล้มดีที่พัดจับไหล่หญิงสาวทัน ดูทางหน่อยสิกร พัดต่อว่า ขอบใจก็แล้วกัน แต่พอกรนึกถึงตอนที่พัดนอนถอดเสื้อเธอก็เลยหน้าแดงจึงรีบผละออกมาและรีบเดินหนีทันที เดี๋ยวสิกร พัดเรียกอีกมีอะไรอีกล่ะ กรหันมาฟัง เย็นนี้ฉันจะไปรับนายที่สำนักงานนะ พัดกล่าว มารับทำไงไม่ทราบ อ้าว ก็จะพาไปเอารถนายที่เสียอยู่ที่ไร่เมื่อวานไง พัดทบทวนให้ อ๋อ ใช่ ลืมไปเลย ขอบใจก็แล้วกัน กรก็เลยรีบขับรถออกไป พอเธอยังคงไม่เชื่อว่ารันจะคบกับชายที่มีข่าวอื้อฉาวเรื่องผู้หญิงแบบนั้น วันนี้กรมาทำงานที่สำนักงานตั้งแต่เช้า เธอก็เลยเปิดคอมพิวเตอร์ เตรียมรอรับเรื่องจากลูกค้า แต่แล้วกรก็รู้สึกเอะใจกับภาพของรัน กรก็เลยลอง search หาข่าวของกลวิทย์ในเว็บไซต์ นั่นทำให้เธอได้รู้ว่ามีภาพหนึ่งที่มีรูปแบบคล้ายกับภาพที่วัดส่งมาให้เธอ และเมื่อกรนำมาเทียบกันดู ก็ทำให้รู้ว่าลักษณะท่าทางและเสื้อผ้าของกลวิทย์นั้นมันเหมือนกันเลย กรก็เลยพึมพำว่า นี่มันเป็นภาพตัดต่อนี่ นั่นมาถึงที่สำนักงานพอดี และถามกรว่า ทำไมเหรอกร รันมาดูนี่สิ กรยื่นมือถือให้เพื่อนดู พร้อมกับให้รันดูข่าวในคอม ฉันไม่เคยถ่ายรูปคู่กับคุณกลวิทย์เลยนะ นี่เป็นภาพตัดต่อแน่นอน ใครเป็นคนทำน่ะ รันกล่าวอย่างเอาเรื่อง ยาเป็นคนส่งรูปนี้ให้วัดน่ะ กรเผย อะไรนะ รันโมโห ก็เลยจะตามไปเอาเรื่องยาถึงที่บ้าน แต่ทว่ายาก็มาถึงที่สำนักงานพอดี มีอะไรงั้นเหรอ ยาสงสัย เธอเป็นคนตัดต่อภาพและส่งให้แฟนฉันใช่ไหมยา เธอทำแบบนี้ทำไม รันเค้นถาม ฉันเปล่าทำเสียหน่อย ยาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เธอทำเพราะต้องการให้วัดเลิกกันกับรัน ส่วนตัวเองจะได้แย่งวัดใช่ไหม กรคาดการพูดอะไรนะกร ยาไม่พอใจ จำไว้นะยา ต่อให้เหลือยาเป็นผู้หญิงคนเดียวในโลก วัดก็ไม่มีทางเลือกเธอหรอก รันกล่าว อะไรนะรัน ยากำลังจะเดินเข้าไปเอาเรื่อง ไม่เอานะยา กรรีบเดินเข้ามาขวางไว้ รันจะคุยกับวัดที่บริษัท กรไปด้วยสิ ยาก็เลยเฝ้าที่สำนักงานเพียงคนเดียวเพื่อสงบสติอารมณ์ ภายในรถของรัน ฉันว่ารันพูดแรงไปนะ กรเตือนเพื่อน ก็รันโมโหนี่ ยามีแฟนอยู่แล้วทั้งคนนะ ยังมายุ่งกับวัดอีก รันหึง เอาเป็นว่าตอนนี้รันปรับความเข้าใจกับวัดก่อนก็แล้วกัน กรกล่าว ดังนั้นเมื่อรันขับรถไปถึงบริษัทในตัวเมืองสกลนคร เธอก็เลยพาเพื่อนไปพบวัดที่แผนกไอที วัดจึงขออนุญาตหัวหน้าออกมาคุยกับรันและกร มาทำไมไม่ทราบ วัดพูดอย่างโมโห ฉันมีอะไรจะให้นายดู กรเป็นคนยื่นมือถือให้ดูเพื่อเปรียบเทียบภาพสองภาพ วัดซึ่งเป็นนักโปรแกรมเมอร์ เขาจึงรู้ว่ารูปที่ยาให้เขานั้นมันเป็นภาพตัดต่อ และภาพจริงๆก็คือเป็นภาพในข่าวที่กรวิทย์ได้มีความสัมพันธ์กับดาราสาวคนหนึ่ง ใช่ นี่มันเป็นภาพตัดต่อนี่ นายเชื่อแล้วใช่ไหมว่ารันถูกปรักปรำน่ะ กรกล่าว แต่ยาเป็นคนส่งรูปนี้ให้ผมเองนะ วัดกล่าวอย่างรู้สึกผิด รันบอกความจริงก็ได้ค่ะ ว่าความจริงแล้ว ยาก็แอบหลงรักคุณเช่นกัน รันเผย อะไรนะ แต่ยาเป็นแฟนพัดนะ วัดไม่เชื่อหู